สี่สิบหก ปีวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย เนื่องในโอกาสอันเป็นมงคล วันคุ้มครองผู้บริโภคไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีแห่งความหวัง และความเจริญก้าวหน้า ขอร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระองค์ทรงเป็นดั่งร่มเกล้าของปวงประชา พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญอย่างยิ่งในการคุ้มครองสิทธิของประชาชนผู้บริโภคให้ได้รับความเป็นธรรมและปลอดภัยในการซื้อสินค้าและบริการ ด้วยพระราชวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตราพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งถือเป็นกฎหมายฉบับแรกของประเทศที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิของผู้บริโภคโดยตรง พระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นเสมือนหลักชัยสำคัญในการวางรากฐานการคุ้มครองสิทธิของประชาชน โดยเฉพาะการให้สิทธิผู้บริโภค ห้า ประการ ซึ่งเป็นหลักการที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ ยึดมั่นและปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมและปลอดภัยในการบริโภค ตลอดระยะเวลา สี่สิบหก ปีที่ผ่านมาสคบได้ดำเนินการตามพระราชปณิธานด้วยความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริม สนับสนุน และกำกับดูแลให้การซื้อขายสินค้าและบริการเป็นไปอย่างถูกต้องและเป็นธรรม พร้อมทั้งช่วยเหลือผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อนและเสียหาย ในปัจจุบันที่โลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทางด้านเทคโนโลยี การค้าขายออนไลน์ และรูปแบบทางการตลาดที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นสคบยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคให้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เพื่อให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม และผู้ประกอบธุรกิจปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อันเป็นการส่งเสริมการบริโภค สร้างความมั่นคงในสิทธิของผู้บริโภค สคบ มุ่งมั่นตามพระราชปณิธานในการพัฒนาและคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคในทุกมิติ วันคุ้มครองผู้บริโภคไทย จึงเป็นวันที่เราร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาสิทธิของผู้บริโภค ด้วยความมุ่งมั่นของสคบ และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราจะสามารถสร้างสังคมแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป